โรงเรียนอนุบาลรัชดาตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองหนึ่งแปด หมู่ สิบสาม ตำบลโซ่ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ มีพื้นที่ เก้า ไร่ กระทรวงศึกษาธิการประกาศตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีสัญลักษณ์คือต้นไม้ใหญ่สีเขียวหมายถึงสามส่วนต่อไปนี้ ส่วนใบดอกผลคือพฤติกรรมคนดีคนเก่งส่วนลำต้นคือความมั่นคง รู้จักควบคุมตนเอง ส่วนรากคือสติปัญญาความเฉลียวฉลาดสุขภาพจิตดี สามารถนำความรู้ที่มีเลี้ยงชีพตน และช่วยเหลือสังคม โดยมี ดอกเตอร์รัชดา บุญยนกุล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลรัชดาเป็นโรงเรียนเอกชนขนาดกลาง มีครูและบุคลากรจำนวน สามสิบเจ็ด คน มีนักเรียนต่อปีการศึกษาโดยประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คน การส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้การคิดวิเคราะห์ดังปรัชญาโรงเรียนรู้หน้าที่ มีคุณธรรม นำการศึกษา พัฒนาจิตใจ สีประจำโรงเรียนคือ สีเขียวและสีเหลือง สีเขียวหมายถึงความสดใสร่าเริงและความสุข สีเหลืองหมายถึงความเจริญงอกงาม โรงเรียนอนุบาลรัชดาเปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนภาษาต่างประเทศสองภาษา ได้แก่ภาษาอังกฤษและภาษาจีน โดยได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลรัชดาได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องพัฒนาก้าวไกล ไปกับให้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และระบบการทำงานที่ทันสมัย เน้นการทำงานเชิงระบบ มีการประชุมปรึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และพัฒนาในทุกๆด้าน โรงเรียนอนุบาลรัชดาได้เจริญก้าวหน้ามาตามลำดับ ตั้งแต่เปิดทำการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู พัฒนาแหล่งเรียนรู้และอื่นๆมาเป็นลำดับ ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุนความรู้ในด้านต่างๆตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น ดนตรี กีฬา นาฏศิลป์ และการแข่งขันทักษะวิชาการ สามารถสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัดและระดับประเทศ ด้วยความพร้อมในทุกๆด้าน ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลมากมายทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติ มีการพัฒนาระบบบริหาร การจัดการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะ ให้มีการปฏิบัติงานอย่างสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ และมีความสามารถในด้านต่างๆ สร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม โดยใช้หลักการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลรัชดาจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน โดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนอนุบาลรัชดาจัดการศึกษามุ่งเน้นให้นักเรียน รู้หน้าที่ มีคุณธรรม นำการศึกษา พัฒนาจิตใจ
My name is Chopin. I'm six years old. I'm from Anuban Ratchada School. Today, I'm going to talk about my family. This is my daddy, Daddy O. He is thirty-eight years old. He is a teacher at Sopisai Pittaya Home School. This is my mommy, Mommy Ann. She is thirty-three years old. She is a teacher at Anuban Ratchada School. She is pretty and very kind. This is me, Brother Chopin. I'm very handsome. This is my sister, Sister Tiuhai. She is lovely. This is baby, baby Titan. He's so cute. I love my family so much. Thank you for watching. Bye. See you again next time.